7 ตุลาคม 2567 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ เช้าวันนี้อากาศแจ่มใสนะครับ แล้วก็จะทำให้สภาพของ ต้นทุเรียนของเราได้รับแสงแดดแล้วเขาก็จะรากดูดธาตุอาหาร ดูดน้ำลำเลียงขึ้นสู่ต้นสู่กิ่งสู่ใบ ใบก็จะทำการสังเคราะห์แสง ทีนี้ลักษณะของการที่ใบทุเรียนเขาจะเปล่งจะปลั่งนั้นมันขึ้นอยู่กับคุณภาพของรากนะครับ รากของเราที่ประคบประหงมมาจนผ่านพ้นฤดูฝนที่ผ่านมานั้น ในแนวของการปลูกต้นแบบแนว slope แบบนี้นี่ ตอบโจทย์เราได้แล้วนะครับว่า สามารถเอาทุเรียนรอดผ่านฤดูฝนมาได้ โดยที่ระบบรากเขาไม่เสียหาย ถ้าหากว่ารากเขาไม่เสียหายมาถึงณเดือนตุลาคมแบบนี้นี่ใบยังเปล่งปลั่งอย่างนี้ถือว่าตอบโจทย์ผ่านนะครับ ทีนี้ในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานั้น เราก็เอาปุ๋ยหมักมาใส่ รวมทั้งเราทำการพ่นน้ำหมักหว่านจุลินทรีย์ผงลงไปโดยรอบ เพื่อเป็นการส่งเสริมระบบรากส่งเสริมระบบดิน พูดง่ายๆก็คือครบองค์ประกอบของการที่พืชเขาจะเจริญเติบโต เมื่อได้รับแสงแดดออกมาในเช้าๆอย่างนี้นะครับ เราก็จะดูว่าสภาพใบและต้นทุเรียนนั้นดูเปล่งดูปลั่ง ต้นนั้นก็เช่นกันนะครับ เราทำการเอาปุ๋ยหมักมาใส่ได้ 2 วัน 3 วันที่ผ่านมา ถ้าหากว่าแดดดีๆ ลมเอื่อยๆ ในช่วงเช้าๆแบบนี้นะครับ เราส่งเสริม กระบวนการเจริญเติบโตของเขาได้เลยนะครับ ถ้าท่านมีปัจจัยทาง ปัจจัยแบบน้ำหรือจะพ่นบำรุงทางใบก็พอได้ครับ ใบต้นนี้นะครับกำลังแก่ชูชัน คือเขากำลังจะแตกยอดอ่อนออกมาใหม่นะครับ เรามาดูใกล้ๆเราก็จะเห็นว่ายอดอ่อนของเขาเริ่มปริออกมาแล้วนี่ครับ ยอดอ่อนๆเขาก็ปริออกมาในลักษณะอย่างนี้ นี่คือสภาพรากข้างล่างกำลังเปล่งปลั่ง ดูสภาพใบรุ่นพี่เขานะครับ สภาพใบรุ่นพี่เขาจะดูอวบ นะครับ ดูอวบดูหนามีแว็ก ความอุดมสมบูรณ์พร้อมนะครับ นี่คือการดูแลทุเรียนที่ผ่านพ้นฤดูฝนมาได้ เรื่องของเชื้อราไฟทอปธอร่าทางดินเนี่ยเอาให้อยู่นะครับ การตัดหญ้าให้เตียนในช่วงฤดูฝนที่ผ่านมานี้ เราถือว่าปีนี้เราทำการตัดหญ้าตลอดในฤดูฝนเลยครับ ข้างล่างเนี่ยเราดำเนินการตัดหญ้าให้เตียนทุกโคกเลย ปีนี้เป็นปีแรกที่เราทำการตัดหญ้าตลอดฤดูฝนไม่ให้หญ้าคลุมดิน เพื่อที่จะทำการศึกษาว่าการที่เราตัดหญ้าตลอดไม่ให้หญ้าเขาแฉะในช่วงฤดูฝนไม่ให้หญ้าเขาปกคลุมเยอะเกินไปในช่วงฤดูฝนนั้น มันทำให้ดินไม่แฉะรากไม่เสียหาย ในที่สุดมันก็ผ่านพ้นฤดูฝนมาได้ เมื่อเข้าสู่ต้นฤดูหนาวแบบนี้นะครับ จึงทำให้สภาพต้นทุเรียนและรากทุเรียนใบทุเรียนเขาไปต่อฤดูหนาวและฤดูร้อนไปได้นี่ครับ เราก็ได้คำตอบภายใต้การทดลองของเราเองนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ